ทีม2 12-1 12-1มันจะ
Time to warm up the crowd. There once was a maiden from Stoneberry Hollow.
เอาล่ะเปิดการบ้านทำผิด5.5รอบนี้ จะมาบอกวิธีจะมาบอกเรื่องทีมแล้วก็ วิธีการคิดในการจัดทีมลงรอบนี้นะครับ แล้วก็พวก rotation อะไรจะอยู่ใน footage นะครับ ส่วนทีมก็จะขึ้นเป็นตามนี้ ทีมแรกเนาะทีมแรกผมจะใช้เป็น มาบิก้านะครับมาบิก้าเบนเน็ตคาซึฮะ เซียงหลิงชั้นล่างนะครับชั้นล่างจะเป็น น้ำแข็งซูโคส เพราะว่าคาซึฮะไปอยู่ข้างบนแล้วผมไม่มีตัวลมอื่นแล้วผมปั้นได้แค่2ตัว <laughs> นั่นแหละครับก็เล่นตามนั้นนะครับเดี๋ยวผมขึ้นอาวุธให้นะว่าใช้อะไรบ้างนะครับช่วงส่วนอาวุธ แล้วก็ไอ้นะครับถึงไม่ทำไม 12-1 ถึงใช้ทีมแบบนี้นะครับเพราะว่า 12-1 เราจะเจอเป็น ไอตัว ไอน้ำไอเนี้ยเนาะบอสน้ำที่อยู่ตรงฟอนเทนนะครับซึ่งไอบอสน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำนะครับมันเป็นน้ำเหมือนสลามน้ำนะครับ ถ้าเราใช้ทีมไฟเนี่ย damage เราจะได้คูณ2แบบทันทีเลยนะครับแบบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ ก็นั่นแหละก็เล่นไปนะครับ damage คูณ2 IP ถือว่า พอให้พอไปดูใน footage นะครับเดี๋ยว มันพอครับมันเหลือด้วย ส่วนทีมล่างทำไมถึงใช้ทีมนี้ เพราะว่าห้องล่างจะเป็นห้องที่ไม่ต้องใช้ damage เยอะมากขนาดนั้นครับที่ต้องใช้จริงๆในห้องล่างคือจะเป็นเรื่องธาตุซะมากกว่า ก็เลยใช้เป็นน้ำแข็งเพราะว่าน้ำแข็งมันตีกับไฟฟ้าดีนะครับมันละลายเกะไฟฟ้าดีค่อนข้างแล้วก็ใช้ซูโคสมาช่วยด้วยนิดนึงนะครับส่วนเรื่องห้อง2เนี่ย ปัญหาอยู่ที่ประมาณวายอปห้องล่าง ก็คือมันจะเป็นห้อง2เนี่ยมันจะไม่มีอะไรยกเว้น damage ครับคือคุณอัด damage ถ้า damage คุณพอคือพอแค่นั้นเอง ส่วนไอ้ข้างบนเนี่ยถ้า damage ได้พอมันจะมีปัญหานิดนึงครับถ้า damage ได้พอมันจะไม่เข้า phase เสกเสานะครับ ถ้าไม่เข้า phase เสกเสาเนี่ยผมบอกเลยว่านรก ถ้า damage คุณพอ damage คุณทำไวอะประมาณ8นาที40ผมเคยเล่นจบได้แล้วนะส่วนข้างล่างจะเป็นเรื่องของ damage อย่างเดียวเลยนะครับส่วนห้อง3เนี่ยห้อง3มันจะเหมือนกันครับกับห้องแรกก็คือ การอัด damage ก็คือผมใช้ทีมมาวิก้าเนาะมาวิก้ามันจะเป็น เหมือนกันถ้ามันเจอมันเป็นน้ำเนี่ยโอ้โหหอมครับหอมใช้คำว่าหอมได้เลย หอมฉุยอะแบบชิวๆก็มันจะได้ damage คูณ2ฟรีก็เล่นๆไปครับก็วนๆ rotation ไปมันก็ผ่านได้ถ้า damage คูณพอนะครับ ส่วนข้างล่าง ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมรอบนี้จะเป็นพวก damage check นิดหนึ่งนะครับไม่ได้เยอะขนาดนั้น ห้องล่างก็จะกันน้ำนิดหน่อยถ้าใช้น้ำมามันก็จะเหนื่อยหน่อยถ้าไม่ใช้นิเวเลตนะครับ ตัวอื่นมันใช้ยากเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ใช้น้ำตัวอื่นก็นิเวเลตหมดอะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็น footage เดี๋ยวจะเปิด footage ให้ดู โอ้โหแรงจังวะ โอ้โหตาย
話が通じないなら
ไม่อยากให้ผ่านมา ไอ้ที่ไม่อยากให้ผ่านมา ไม่ได้กับรอบเนี้ย รอบนี้ไม่เห็นยากอะไรเลยเฮีย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
話が通じないなら
อยู่ไหนวะ
話が通じないなら絹のような弱さね。次。私が警備する。紅に染まって散りなさい。絹のような弱さね。
เข้ามาปุ๊บห้องแรกเลย
話が通じないなら。
師匠の技を食らいなさい。律令に従い、苦言せよ。神様に、そうです。戻りなさい。吸引テスト開始。戻りなさい。全身直走、入れよ。七五式文字。雪を前。霊気開始、安全距離。戻りなさい。競争よ、雪を前。
花と酒を手に。
ตามนี้ เราไว้เจอกันครับเพื่อนชาย
お。
หรือถ้าใครไม่ผ่านอ่ะ เจอกันหน้า stream ครับน้องชาย